ฝันอยากรวยแต่ว่ายังเป็นกรรมกรอยู่ติ
อืม
อยากรวยติ
จ้ะ
แทนที่สิฝันว่าโอ้ยยามใดกูสิเป็นผู้รับเหมาเนาะ <laughs> กูสิเฮ็ดจั่งใดเนาะกูสิเป็นผู้รับเหมาน่ะเออ
เห็นเซเว่นก็ว่า โอ้ มีลูกจบเด้อสิไปเฮ็ดงานเซเว่นติ
อืม
อิหยังก็มีอันหนึ่งว่ากูสิอยากเป็นแม่บ้านเด้อยู่นี่คือสิดี
เออ
บ่ได้คิดว่าสิเป็นเจ้าของได้
มัน มันขึ้นกับขนาดของ ของความฝันของแต่ละคน
ครับ
บัดนี้ส่วนหลายคนมันบ่กล้าฝัน
บ่กล้าฝันใหญ่ขนาดเขาว่า
ส่ำนี้ก็พอแล้ว
แม่นเขาว่าฝันจักสิบล้านได้แม่งต่อปีมันจักสองล้านนี่ก็คักแล้ว
อืม
ขนาดฝันยังต่อรองเลย
ฝันใหญ่แล้วเราบืน บืนไป จั่งค่อยเปลี่ยนวิธีการเอาบัดนี้มันก็ได้เองมันแต่เราคุมื้อนะความฝันคือผมทำน่ะความฝันผมเหมือนเดิม
ครับ
ตั้งเป้าเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนวิธีการขึ้นไปเรื่อยเรื่อยที่มันไต่เต้าขึ้นไป
เนี่ย
ขอแต่ว่าเราคิดว่าเราก้าวหน้าหรืออยู่ที่เดิม ฝันว่าเราก้าวหน้าตลอดจ้ะ มาคุมื้อมันก็ก้าวหน้าขึ้นมาเพื่อสิไปหาจับฝันน่ะนะ
คันคันเราเฮ็ดเดี๋ยวนี้มันบ่แม่นเราเปลี่ยนวิธีเดะ
อืม แม่นครับ
แต่เป้าหมายเหมือนเดิม
แม่น เป้าหมายเหมือนเดิมครับ
เออ
เป้าหมายเหมือนเดิม ถ้าบางทีผมจัดคอร์สสองวันขึ้น ผมก็เว้าคือเก่าผมผ่านมาแหละ
ครับ
ฝัน
อา แต่ว่ามันเว้าถึงความคมมันน่ะมันต่างกันเดะครับ
เลขไว้สี่สอง
แบบว่ามันความ
คือการรับคือการฝนเรื่อยๆนะ
เออ แม่นครับ เราก็เพื่อสิ่งนั้นแหละ ผมก็อยากได้สิ่งนั้นแหละ เราก็เดินไปทางนั้นแหละ
เป้าหมาย
ความหมายน่ะ ก็เหมือนเดิม ผมบ่เคยล้มเลิกฝันผมเลยจักสิบเท่าใดปี
ครับ
โอ้ฝันเห็นงูใหญ่เลย
แต่ว่าวิธีการเราก็เปลี่ยนใหม่ แต่คันเปลี่ยนใหม่แล้วคือว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนใหม่นี่ มัน มันถอยหลังหรือหรือมันก้าวหน้าอยู่นะ
งู งูเห่า หรืองูเหลือม
แสดงว่าคือเราอยู่คุมื้อเราก้าวหน้าอยู่ครับอาจารย์
แสดงว่าเจ้าสิพ้อ
ก็แสดงว่าเอาวิธีนี้ได้
เออ
พ้อ
ผลอยู่
แม่น
สาวบ่จัก
เราทุกวันนี้เราเรายังก้าวหน้าอยู่ครับ
ฝันเห็นงู ทางไทยเขาแปลใส่ผู้สาวแล้วเด้สิพ้อคู่เนื้อคู่จั่งซี้
เออ คันเราก้าวหน้าอยู่จบครับ บ่ บ่มีหยังบัดนี้หลังจากนั้น
เอออาจสิได้เนื้อคู่
บ่บ่ต้องเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนแต่ว่ากระชับขึ้นหาวิธีให้มันเร็วขึ้นเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น ตัวใดมันได้ผลรักษาไว้ครับ แต่ว่าเฮ็ดมันกระชับเข้า ตัวใดได้ผลรักษาไว้กระชับเข้าซี้นะ
อันนี้ขดอยู่หั่นเลย
อ่าตัวใดที่เป็น อั่น ลูกเล่นลูกการตลาดดึงเข้ามา ดึงเข้ามา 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 เห็นนะ
เวลาอยู่ในโอ่งน่ะ
ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาซี้นะ เห็นบ่คือ
ครับ
อยู่ในวังน้ำ
คือทุกวันนี้นะ
แม่นๆๆ
มันเว้าถึงว่า โอ้ มันก่อนมันสิได้ตัวนี้มันก็บ่แม่นซื่อซื่อมันก็สิได้เนาะ
เป็น เป็น สระ
มันเว้า
บ่
แม่
ถึงว่าเรา
แล้ว
เรา เราฝึกเรามาดีแล้วอาจารย์
ไล่จับฉะนั้นเลยแบบ
เออ บ่แม่นอยู่ซื่อก็ได้บ่ มัน มัน มันไม่ใช่เดะ มันเว้าถึงว่า
มีแล้ว
บ่มี
คันได้ผู้อื่นเขาก็ได้เพิ่นบ่ฮอดบ่มาฮอดเราดอก
แม่น แม่นครับ แม่น
เขานั่งอยู่ซื่อๆก็ได้เอิ้น
อืม
เลขงูมันหยังล่ะสามสองสามสองสองเก้าสามสองเก้าสอง
อันนั้น เรา เรามาแต่ก่อนอาจารย์ อาจารย์นั่นเรามาจัดประชุมอยู่หั้นอยู่กุดลาดแม่นบ่
แม่นครับ
อบตบ่
แม่ อยู่ อยู่หยังเกาะ ห้องประชุมอิหยังเกาะเราจัดว่างหั้น
ห้องห้องประชุมอบต
อ่า กุดลาดครับผมมากับอาจารย์นั้นแต่ก่อน
ว่างั้นนี่ติ
อา
ยิ้มแยกกันหัวมุม
ครับ เขาก็รวมคนได้เนาะ
ว่า
ตอนนั้นผมยังเฮ็ดงานอยู่นั่นเด้ก็เลยรวมคนได้ใช้อำนาจบารมีเจ้าของรวมคน
ซุมใช้อำนาจหลายๆเดี๋ยวนี้พระเลยบ่อยากไปอยู่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีพระที่อยู่อำนาจ
แม่น
อืม
เออบ่อาจารย์เรียน
ครับ
เป็นหยังพระคือบ่อยากไปอยู่
จังว่านี่
อันไหนครับ
สิเขา
อยู่อำนาจนี่แหล้ว
สิเขาไปใช้อำนาจบารมีในพะนาเดี๋ยว
มันมันเป็นจั่งซี้เพราะว่าเขาว่าอำนาจบาตรใหญ่เนาะพระก็ยกบ่ไหวสิพระมีแต่พระผู้เฒ่า
อืม มันบ่ได้แล้ว
บาตรน้อยๆก็สิไปอยู่เขาว่า
บาทใหญ่เนาะ
อำนาจบาตรใหญ่
บ่ไหวว่าซั่น
เออ
พระบ่อยากอยู่แม่น
บิณฑบาตบ่ไหวเลย
เออ
สิบินไปได้ยากเลย
โอ้ยกบ่ขึ้นหมดเด้ใส่เต็มมัน
แล้วแล้วบัดนี้ลดลงบ่ได้ผู้ผู้ใดมีอำนาจก็เจริญขึ้นเจริญขึ้น
บ่ได้ แม่น
ก็เลยว่าเอออำนาจเจริญบัดสิว่าสิมากูสิมาปราบคนใช้อำนาจก็บ่ได้แพ้เขาเพราะอำนาจเจริญ
เนี่ย แม่น
เห็นบ่
เดี๋ยว
อำนาจเจริญอำนาจส่งเสริมแต่อำนาจคนมีอำนาจให้เจริญนะคนบ่มีอำนาจแม่นบ่เจริญ
ยุบลงยุบลง
นั่นแหละครับ ก็รู้จักสิอยู่พากันหนีหมดสิบัดนี้นะ
พระเขาบ่อยู่ซี่เขาบ่อยู่ เห็นบ่ยามเขายึดเนาะเขายึดอำนาจนี่เนาะ
เข้าใจว่ามื้อนี้มันโซกันเรื่องใดวะ
กลับมาบ่ทัน
มันคุย มันคุยกันเรื่องหยังพวกนี้วะ
จังสิไปถอยหน้าคือถอยหลัง
ส่วนมากส่วนส่วนมากพระมาอยู่บ่ได้โดนเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
แม่น
บ่ไหวกับบาท บาท
อำนาจบาตรใหญ่
บาทใหญ่
ถือว่าไหว
บ่ไหวกับบาทอีกแล้ว
เออ
เออ
บินแต่ละเทื่อนี่ต้อง
ข้อยบ่ได้กินหลายปานนั้น
ต้องจ้างรถสามล้อ
นั่นแหละ
เออ
บิณฑบาตแต่ละเทื่อใช้รถสิบล้อ
สิบล้อรถพ่วงบ่แล้วจังได๋
พวก
<coughs> เอ้ย
สิขึ้นไปกุฏิก็สิแมคโครติเนาะยกซอย
อืม
บาตรนั่นแล่นอ้อมเมืองยังบ่ทันเต็มอยู่
อืม
บ่แม่นฮอดเที่ยงยังบินมา มันใหญ่หลาย